กี่ลิตรครับ กี่ลิตรเนี่ย
6 ลิตร
6 ลิตร พอไหมครับ 6 ลิตร
พอครับ
นี่ แกะดูเลยครับวันนี้ เอาเนี่ยแลกเกอร์ใช่ไหมครับนี่ พวกอะไร
สีมั้ง
สี
น่าจะเป็นมุกว่ะอันนี้รองพื้น
แกะแล้วครับ
เบอร์นี้ป่ะ
เบอร์นี้เลยครับ SKW 555 หลายลิตรอยู่เนาะครับ
อันนี้ก็6 ลิตรเหมือนกัน โอ้12 ลิตรเลย
แกะดูเลย
เดี๋ยวผมแกะให้
มาดูว่าจะสวยหรือเปล่า สีเจ้าขุนเงินครับ โอ้ ผมว่าเด็ด แทมแทมแทม
มีไหมเก่าๆอ่ะ
อะไรนะ
โอ้โห
ไม่เอาไปเลย เนี่ยเอาไปเนี่ย พอเปล่า
ทาที่เดียวทาได้เยอะเลย
ประกายไหม
นี่ออกฟ้าเห็นปะ
อู้อันนี้สีฟ้า นี่สีขาว มันเหลือบแต่มันเหลือบไม่ค่อยเยอะนะครับ พอดีพอดี มองไม่ค่อยชัด
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ไหมครับ
เยอะ
น่าจะเดินผ่านแล้วน่าจะมองชัด
เพราะว่าที่เรามองเนี่ยมันไม่ขึ้นเพราะอะไรเราไม่ได้ข้าวรองไง
ครับ อ๋อต้องเอาขาวรองก่อน
ใช่ครับอย่างที่เราดูในเนี่ยในโมเดลอะ
ต้องเอาขาวรองก่อน
ใช่มันก็เลยขึ้นไงมันน่าดูมันไล่ออกมานะ
นี่น่าจะกระปุกละกี่ลิตรเนี่ย
อันนี้2 ลิตร
2 ลิตร
2 ลิตร2 ลิตร 2 ลิตรทั้งหมด
แปด ไม่6 ลิตรดิ
2 ลิตรรองพื้นด้วย
สวยอยู่เนาะครับ
ได้อยู่
เช็คครับเช็คสี ฮะ ทินเนอร์ครับ น่าจะได้ลงสีวันไหน น่าจะได้ลงสีวันไหนครับ สีจริง หรือรองพื้น
ว่าโปเยอะปะล่ะ
ไม่เยอะหรอครับ
แค่ที่บอกผมใช่ปะล่ะ
ครับแค่เก็บเฉยๆเก็บแบบ ที่มันเป็นรูอย่างเงี้ย
โอ้โหเกือบระเบิดเลย โดนกันนะ เปลี่ยนหน้ากล้องไปห้ามโดน
ฝาท้ายไม่ต้องโปนะครับ
ปล่อยธรรมชาติเลยใช่ปะ
ครับเพราะว่ามันชอบหลุด
ใช่แล้วตรงไหนเพนเป็นชื่อ
แค่ในกรอบนี้เฉยๆ ตรงนี้ก็สีขาว รอบเนี้ยสีขาว
ชื่อลงอารมณ์มานี่เลยไหม
ไม่ครับไม่แค่ในนี้หรือว่าลงอันนี้สวย
เดี๋ยวต้องดูก่อน ตรงนี้เป็นป้ายชื่อเราใช่ไหม
ครับเนี่ยป้ายชื่อ น่าจะผมว่าอยู่นี่ก็น่าจะสวยนะ
ได้แค่นี้ก็ได้ตรงนี้วิ่งเลดอ่ะ
ครับ
อ๋อวิ่งเลด
หรือว่ามาลงมานี่ก็ได้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเราก็พ่นไปก่อนได้เดี๋ยวเวลาอาจารย์มาเห็นปุ๊บว่ามันยังไงก็คือว่าค่อยว่ากัน
ครับ อ๋อ ให้แกออกแบบให้เลย
ใช่ อันนี้ข้างหน้า
ครับ
ข้างหน้าเป็นไงข้างหน้า
ตรงไหน จงอางครับ
ข้างหน้าเลย
หน้านี้
เราจะเป็นยังไงเป็นรูปเป็นชื่อเป็นอะไรยังไง
ไม่เป็นแค่แบบรูปสมมุติเราชื่อ Facebook แล้วก็เป็น Facebook เล็กๆอย่างเงี้ย ถ้า TikTok ก็เล็กๆอย่างนี้ YouTube ก็อันเล็กๆเนี่ย3ช่องเนี่ยครับ แค่นี้แหละ
อ๋อ
ครับ
ได้ให้งั้นจะได้พ่นฟิกข้าไปก่อนแล้วเคลือบไปเลย
ครับ เนี่ยเก็บอะไรตรงเนี้ยครับเนี่ยที่มันเป็นหลุมอย่างเงี้ย ไม่เยอะหรอกครับแต่เนี่ยถ้าหลุมตื้นๆก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับแต่อันนี้หลุมมันลึกก็เก็บหน่อย
อ๋อ ได้
ผมไม่อยากโปเยอะกลัวมันหลุดอ่ะ
ใช่
มันหลุด
แล้วไอ้ตรงนี้ที่นี่ไอ้นี่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเลนมาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เลนเหมือนกันครับแคปก็เลน
แท็บเล็ตอ่ะ
ครับ แคปเลน
ได้ผมได้ถอดออกไว้ไง
ครับ
ผมนั้นมันต้องพ่นสีไปไง
เนี่ย อันนี้ก็เก็บรูอะครับ
ได้
แค่นี้นะครับไม่มีอะไร
เดี๋ยวอะไรเก็บให้
เก็บแค่ตัวที่มันลึกๆอะครับถ้ามันตื้นๆก็ไม่เป็นไรปล่อยเลยครับ ธรรมชาติมัน
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก่อนว่าพรุ่งนี้จะได้ลงไหม
ครับ
ต้องรอดูพี่เครื่องอีกทีหนึ่งว่าพี่เครื่องเขา
ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีที่ให้เก็บสักเท่าไหร่ ไม่มีอะไรแล้ว ฝั่งนี้ก็เท่านี้แหละครับ
ขี้เหล็กไม่มีเนาะ
ครับ
ขี้เหล็กไม่มีเนาะ
อันไหนนะครับ
ไม่มีเนาะ สะอาดเนาะ
ครับ โอ้ สะอาดมากเลย
ไอ้ตรงนี้อะ ไอ้นี้พ่นสีขาวป่ะ
ขาวครับ ขาว แต่ตรงนี้ก็น่าจะแปะเลส
โอ้
แปะเลส ไม่เยอะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องโป๊ สวยแล้ว เท่านี้นะครับพี่ โป๊เยอะมันไม่ดี ดูข้างในแล้วกันนะ ข้างหน้าก็ประตูก็ประมาณนี้ครับ โอ้ เก็บงานได้เนียนมากเลย ไม่มีขี้เหล็กเลยครับ สวยอยู่ สวยแล้ว สวยแล้ว ผมไม่เน้นหรอกกระบะ เน้นแต่หัวพอ สวย แจ๋วเลยครับ ข้างหน้าก็ไม่โป๊ โป๊เยอะมันหลุด ไม่สวย โอเคครับ ก็ คัดซี คัดซีโชว์รอยเชื่อม โอเค สวยสวย เท่านี้แหละ อันนี้ลองพื้นเหรอ
ใช่ มีรองพื้น
ขาวล้วนเลย
ใช่ครับ
น่าจะแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนาะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมาก สีโป๊ก็ไม่ค่อยเยอะ ไม่เกิน5 วันหรือว่า6 วัน อาทิตย์หนึ่งแล้วครับช่าง ถึงไหม
ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันจะที่มันจะช้ามันจะช้าเก็บหัวหัวมันละเอียดกว่าก็มันก็ละเอียดนั่นแหละ
วัน ครับ
ก็คือกระบะมันดู มันเห็นง่ายกว่าหัวมันต้องเล็งต้องอะไรให้ดี
ครับ อ๋อ สีนี้มันพ่นยากเหรอครับ
มันก็ยากมันก็ไม่ยากเท่าไหร่มันก็พอได้อยู่
โอเคแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้ว ไม่มีที่ติ รอยเชื่อมก็โชว์งี้แหละครับ เพราะว่า โป๊มันก็หลุด ไม่สวย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ สีมาแล้วครับ <laughs>